วันนี้มามามาทำงานแล้วอาม่าก็ส่งไลน์มา บอกว่า Chouhae ตัดผมเอง Chouhae ไปตัดผมร้านไหนมาคะลูก
ที่บ้านค่ะหนูตัดเอง
Chouhae ตัดเป็นทรงอะไรคะเนี่ย
ส่งโพนี่ค่ะส่งโพนี่ค่ะ
ส่งคนนี้
It really doesn't look too bad.
แต่เราวันนี้เราต้องไปตัดผมที่ร้านแล้วค่ะฉีดสเปรย์จะได้มี ผมที่มันเป็นสวยๆที่มันจะเปลี่ยนผมเป็นสีน้ำตาลสี yellow สีอะไรอ่ะ
อ๋อ อันนั้นมัน อ๋อ สเปรย์สีสีเหรอ
คือหนูไม่ชอบทรงผมแหลมเงา
ทรงเดิมเหรอคะ ยาวๆไม่ชอบเหรอคะ
ไม่ชอบมันรุงรังเกินรุงรังเกิน
ลุงวังคือ
ไปกันแล้วค่ะ
เหรอคะ มันต้องรีบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แก้ทรงคนนี้ไหวไหมคะ ตัดเองค่ะ
ข้างหน้าแก้ไม่ได้แล้วต้องไว้ยาวอย่างเดียวใช่เพราะว่าต้องรอให้ยาวเพราะว่าถ้าไถขึ้นไปมันจะเป็นเหมือนคนจีนมันจะเป็นเหมือนคนจีน
ข้างหน้าแก้ไม่ได้แล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวให้พี่ซ่อมแซมให้ลูก
แก๊งสามช่อค่ะ